ชาวไร่อ้อยมีนัด ยี่สิบสาม กันยายนพบเอกนัฎทวงถามเงินซอยอ้อยสด หากเงียบอ้อยไฟเพียบ สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมที่รับชมช่องของบาวส้นสมอดำผู้เดียวดายสุขุสุคนนะครับสำหรับคลิปนี้บาวส้นก็มีข่าวสารมาฝากพี่น้องนะครับ มีนัดสำหรับพี่น้องชาวไร่อ้อยของเฮานะครับที่จะไปทวงถามเงินซอยเหลือพี่น้องที่ตัดอ้อยสด ลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ ซึ่ง สำหรับข่าวคราวนี้นะครับ ก็มาจากนายธีรชัยแสนแก้ว นายกสมาคมชาวไร่อ้อยภาคอีสานนะครับ ได้เปิดเผย ว่าในวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนนี้ ทางผู้แทนสถาบันชาวไร่อ้อยภาคอีสาน และผู้แทนสามองค์กรชาวไร่อ้อย จะขอเข้าพบนายเอกนัฎพร้อมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมคนใหม่ เพื่อให้ซอยเหลือ นะครับ ในการตัดอ้อยสด คุณภาพดีช่วยลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อตัน ที่ผ่านมาชาวไร่อ้อย ซึ่งยากลำบาก ได้ตอบสนองนโยบายของทางรัฐบาลทำการตัดอ้อยสด ซึ่งมีต้นทุนมีความยากลำบากมากกว่าปกติ ซอยลดปัญหาการเผาอ้อย จึงอยากขอเงินชดเชย หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อตัน เพื่อเป็นโครงการต่อเนื่องมาสามปีนะครับ ซึ่ง แต่ก่อนนะครับ ได้เข้าพบนายภูมิธรรมเวชยชัย อดีตรองนายกรัฐมนตรีนะครับ ในขณะนั้นนะครับก็ได้รับปากกับตัวแทนชาวไร่อ้อย ไว้ว่าต้องการให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปดำเนินการโดยสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายหรือสอนอและตัวแทนเกษตรกรโรงงานและกระทรวงที่เกี่ยวข้อง หารือกันให้สอนอดำเนินการเรียกประชุมให้ได้ข้อสรุปภายในหนึ่งเดือน เพื่อ ส่งเข้าที่ประชุมครม.ต่อไป แต่เรื่องก็ยังเงียบยังบ่มีคำตอบ ดังนั้นจึงมาทวงสัญญา ขอให้รัฐบาลซอยเหลืองบประมาณตัดอ้อยสดคุณภาพดีช่วยลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ตันละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเนื่องจากการตัดอ้อยสดมีต้นทุนมากกว่าการตัด อ้อย ไฟ อีกทั้งยังเป็นการสนองนโยบายรัฐบาลช่วยลด ปัญหาการเผาอ้อยและฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้อีกทางนั่นเองนะครับ ซึ่ง การ ปัญหานะครับ ที่เกิดขึ้น ในเรื่องการช่วยเหลือในแต่ละปีก็เป็นปัญหาซ้ำซากนะครับ เพื่อบ่ให้เกิดปัญหา ซ้ำซากซ้ำรอยทุกปี ที่ล่าช้านะครับในครั้งนี้นะครับทางตัวแทนพี่น้องชาวไร่อ้อยก็จะขอความชัดเจนเลยว่าในฤดูกาลถัดไปหากจะให้เกษตรกร ช่วยลดปัญหาการเผาอ้อยและฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ก็ขอให้จ่ายเงินเร็วขึ้น ปัจจุบันต้นทุนการเพาะปลูกสูง ทั้งปุ๋ยค่าแรงงานและน้ำมันแต่ก็เข้าใจว่าเป็น รอยต่อของรัฐบาลที่มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมคนใหม่แต่กรรมการในสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย คณะกรรมการสอนอ ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ก็น่าที่จะจัดประชุมได้แต่บ่รู้ว่าทำไม ถึง บ่มีการประชุมในเรื่องนี้ นะครับ และจะขอคำตอบ ในวันนั้นพร้อมว่าจะประชุมเมื่อใดเพื่อที่จะนำเสนอครม.ให้เร็วที่สุดจะได้เป็นผลประโยชน์ของพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับ ซึ่งการจ่ายเงินสนับสนุน ให้พี่น้องเกษตรกรตามโครงการ ในอัตราหนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อตันนั่นก็เป็นการที่จะช่วยลดต้นทุนของพี่น้องชาวไร่อ้อยได้อีกทางหนึ่งนำนะครับดังนั้น พี่น้องชาวไร่อ้อยเฮาก็มีนัดนะครับทางตัวแทนก็จะขอเข้าพบนายเอกนัฏพร้อมพันธ์และจะนำพาพี่น้องชาวไร่อ้อยที่ต้องการจะไปนะครับ ก็เข้าไปพบ กับนายเอกนัฏพร้อมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมคนใหม่นะครับทวงถามเงินช่วยเหลือพี่น้องที่ตัดอ้อยสดลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในครั้งนี้นะครับ ซึ่งตัวแทนพี่น้องชาวไร่อ้อยทั้งสี่สถาบันนะครับ ที่จะนำพาพี่น้องก็มีสหพันธ์ชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทยนะครับชมรมสถาบันชาวไร่อ้อยภาคอีสาน สหสมาคมชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทยนะครับ และสมาพันธ์ชาวไร่อ้อย แห่งประเทศไทยนะครับทั้งสี่องค์กรใหญ่ๆที่ดูแลพี่น้องชาวไร่อ้อยก็จะนำพา พี่น้องชาวไร่อ้อยเฮาเข้าไปทวงถาม เงินซอยเหลือพี่น้องที่ตัดอ้อยสดในครั้งนี้นะครับ โดยนายธีรชัยแสนแก้วนะครับ ก็มีหมวกอยู่สองใบนะครับพี่น้อง อีกใบหนึ่งก็คือเป็นนายกสมาคม ชมรมสถาบันชาวไร่อ้อยภาคอีสานนะครับ ที่ เป็นอีกตำแหน่งหนึ่งนะครับ อีกหมวกใบหนึ่งก็คือสสนะครับที่ดูแลพี่น้อง นั่นเองนะครับเป็นสสจากพรรคเพื่อไทยนะครับก็จะนำพาพี่น้อง ไปพบกับรัฐมนตรีเพื่อทวงถามเงินซอยเหลือพี่น้องที่ตัดอ้อยสดลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ